สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วนะคะ ในเกม ROV โหมด Carano Chess ค่ะ วันนี้ก็มาทำตามสัญญานะคะ ที่น้องๆขอไว้ว่าขอให้พี่เลเนี่ยเล่นเมจ9ตัวให้ดูหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเมจ9ตัวให้ดูเนาะ แต่ว่าก็จะเสริมตัวอะไรไปนั้น เดี๋ยวคอยดูนะคะ ส่วนน้องๆคนไหนหรือพี่ๆคนไหนนะคะ อยากให้เลเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเลได้นะคะ มาค่ะ เราจะมาเริ่มเล่นเมจ9ตัวกันเนาะ โอ้โห อย่างนี้ต้องจัดค่ะ 2ดาว แล้วก็ ขอเป็นยอนนะคะ ขอใส่ยอนลงไป โชคดีหรือโชคร้ายเนี่ยที่เราเจออดุยนะคะ อดุย2ดาว เรียกว่าอะไรกันบ้างคะทุกคน เรียกชื่อเขาจะเสียหายเลย โอเค มาค่ะ นี่ เราจะเล่นเป็นเมจ9ตัวเด้อ ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือไม่นะคะ เลยขอติด1ใน3ก็พอใจแล้วค่ะ เลยแอบเล่นไปแล้วนะคะ ตอนกลางวันด่านหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าได้ที่8ค่ะ เศร้าเลย ชนะอยู่เนาะ ชนะอยู่ ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย เลยขอกด1ครั้งนะ เลยจะเล่นลอเลี้ยวด้วยนะ แล้วก็พ่อมด แล้วก็น้องกบนะคะ ใส่ลอเลี้ยวแทนยอนเนาะ ตัวที่เราจะเสริมมานะคะ มีลอเลี้ยวด้วยนะ
ได้ไหม
จะชนะได้ไหม เอาชนะได้ไหม ขอชนะ ขอชนะ ขอชนะเถอะ ขอชนะ เงียว ขอชนะ สู้เขาลูก สู้เขาลูก ปัก สู้เขาลูก สู้เขา เงียว ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เลจะยังไม่รีเวลนะคะ แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนตัวละครนะคะ นี่ ตาที่เลแอบเล่นนะคะ ตัวไม่ค่อยออกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตานี้จะออกครบ 9 ตัวหรือไม่นะคะ มาทุกคน มา โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว อยู่ไม่ไหวนะคะ ชึบ เราสู้กับบอทเนาะ เรา 30 แล้วเนาะ เลจะไม่ รีเวลนะคะ หรือว่าเปลี่ยนตัวละคร 1 บาทเนาะ เพราะว่าเลจะเก็บสะสมให้ครบ 30 เหรียญนะคะ จะไม่ต่ำกว่า 30 เหรียญ นอกจากจำเป็นจริงๆนะ ใครที่ดูเลมาหลาย EP แล้วเนี่ย เลจะพยายามไม่ใช้เงิน ต่ำกว่า 30 ไม่รู้ว่า 3 ตัวจะเอาชนะได้หรือไม่นะคะทุกคน ได้อยู่จ้า เลจะใส่ให้เราเลี้ยวนะคะ เลจะเพิ่มวิวไปนะ ชึบ เลจะใส่ตัวนี้ไป
ดูอะไร
เลจะให้พ่อมดไปเลยนะคะ หมดเลย ชึบ
อ่านไหม
ไม่มีเลยค่ะทุกคน มา 4 ตัว ก็เดี๋ยวขอแอบดูเพื่อนๆหน่อย มีกี่ตัวแล้ว โอ้ 5 ตัว 5 ตัวละครจะมีอยู่ 2 คนนะคะ มา
ผมเช็คเอง ผมเช็ค ไม่เหมือน
ชนะไหม ชนะไหม โอ้โห 2-4 ทุกคน เรา อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า ได้อยู่แปลว่า ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ค่ะทุกคน เศร้าเลย เราต้องทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ตัวเราออกไวๆนะคะ เลจะพลังโจมตีนะ กันตายให้พ่อมด พ่อมด ชุบ โอ้โห เราอยู่อันดับสุดท้ายทุกคน เรามีคิกซี่แล้วนะ ขออัพ เลยจะให้คิกซี่นะคะ
เยอะทำไมได้น้อยวะงง
แล้วก็เดี๋ยวอัพเวลนะคะ ว้าวรอเลี้ยวนะคะ ชึบ ไป
ก็ลอง search
5ตัวแล้วทีนี้
เผื่อ
เดี๋ยวประมาณเวล 6นะคะ เลจะเอาอดุยออกแล้วเนาะ เพราะว่าเลไม่ได้ใช้อดุยนะคะ อุ๊ย ขอได้เถอะ ขอสู้ได้เถอะ ชึบ อุ๊ย นางฟ้าเราตาย เอ้ย ทุกคนชนะ เอาแล้ว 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 มา มา ขออัพเลยนะคะ ชึบ
มันตาเดียว
เราจะใส่กบลงไปก่อนนะคะ ยังไม่ทิ้งอดุยเนาะ
มันมีแต่ไม่กี่นาที
มาจ้ะ โอ้ ที่หนึ่งทุกคน ที่หนึ่งเขาไม่คะแนนลดเลยอะ อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้าง มา ได้ไหม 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 จุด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  โอ้โห ทุกคน แพ้แบบ น่าสงสารมาก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่นะคะ ถ้าเราแพ้หรือชนะต่อเนื่องนะคะ ก็จะได้เหรียญตามนี้เลยนะ อุ๊ย เราได้วีล่ามาแล้วทุกคน เราจะใส่วีล่าแล้วนะคะทุกคน ทิ้งอดุยไปแล้ว เราก็จะมาเพิ่มเวลนะคะ เราก็จะไม่เกิน 30 อย่างที่บอก เลยจะคิดว่าวีล่าเนี่ย น่าจะแรงนะ น่าจะแรงกว่าคิกซี่นะ ทุกคนว่าไหม ชุบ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  อุ้ยทุกคนแพ้แบบ ปัง
กลับมา หา
ตายสักตัวเถอะ โอ้โห
เรื่องอะไรวะ
เอาแล้วน่าเป็นห่วงแล้วทุกคน
กูไปดักที่แม่งสาม
น่าเป็นห่วงแล้วค่ะนาทีนี้
แล้ว
ชึบ ตัวเก่งออกมาแล้วค่ะ แต่เรายังใส่ไม่ได้นะ ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ เราขาดอีกกี่ตัวเนี่ย
รู้ว่ามันวิเคราะห์ทั้งหมดจากที่เรา ได้มา หรือว่า
ขาดอีกเยอะเลย
เราได้มาจากอะไร
มา โอ้โห เราอยู่อันดับสุดท้ายทุกคน เราไม่มีพลังเลยนะทุกคน โจมตี เลขขอเพิ่มเป็นด้วย7ก่อนนะ แล้วเลก็จะให้ตัวนี้แทนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเลยจะชนะไหมอะ สู้แบบ โอ้โห เขา3ดาว2ตัว โอ้โห ดู โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ว้าว ชนะที่1ได้แล้วนะ ขอดูดเลือดหน่อยแล้วกัน อันนี้จะให้คิกซี่เป็นตัวใบ้นะคะ สีฟ้าแรงกว่าสีเขียวไหม โอเค ขอกดครั้งหนึ่ง ชึบ ล้อเลี้ยว
เนี่ยถ่ายแล้วหนู
ชึบ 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 มาสิ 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 เหลืออีก3ตัวนะคะ เมด ไม่รู้ว่าจะครบเปล่า โอ้เขามวย3อะ มวยเวล3โอ้ my god อยากได้ตัดเลือดมากนะทีนี้ โอ้ my god แพ้อีกแล้วค่ะ ไม่ได้สิ อ่ะ รอเลี้ยวนะ ชึบ เราไม่เจอเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ ตราบใดที่ตัวยังไม่แตกนะคะ ก็สามารถ เล่นได้ต่อ เลเหลืออีกประมาณ3ตัวอยู่เลยนะคะ แล้วก็คะแนนน่าสงสารมาก มา สู้กับอันดับสุดท้ายค่ะทุกคน ชุบ โอ้โห เราฆ่า2เลยอะ โอ้โห ทุกคน น่าเป็นห่วงจริงๆ น่าเป็นห่วงจริงๆ โอ้โห ทุกคน ชึบ ขอให้มังกรหนูได้พ่นหน่อย โอ้โห คุณไม่ได้สิทธิ์นั้นค่ะ เฮ้ย โอ้โห เราอยู่อันดับสุดท้ายเลยทุกคน ทำอย่างไรดี ทำอย่างไรดี เรายังเวล8ไม่ได้อะทุกคน <laughs> เศร้า เราจะสู้ได้ไหมอะ เรายังไม่ครบเลยอะเมดอะ โอ้โห เราสู้กับที่3 มา สักตั้ง โอ้โห อุ๊ย มีสิทธิ์ไหมอะ โอ้ ไม่ได้สิทธิ์นั้นเลยจริงๆ แพ้รัวๆ แพ้รัวๆเลยค่ะ เลจะใส่เป็นล้อเลี้ยวไปช่วยนะ
ผมแค่หนึ่ง
อือหือ เลเอาเทลไปช่วยดีกว่าทุกคน อ่ะ ชึบ ตัวจะแตกก่อนไหมเนี่ยทุกคนคิดว่า ให้คิกซี่แล้วกัน ทุกคนน่ากลัว เลขอกดอีกครั้งนึงได้ไหม อีกครั้งหนึ่ง อือหือ ไม่มีเลยอะ ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ต้องสู้ละ
เขาเข้าใจไหมก็คือแบบว่า
ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ
ไอ้จำนวนคือมันบอกอยู่ว่าการเกณฑ์ของแต่ละประเทศมันอยู่ ประมาณกี่เหรียญตอนนี้ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าสหรัฐส่งกี่เหรียญแล้วสหรัฐ
เฮ้ยหรือว่าจะเอาลอเรียลไปแทนเทลดีนะ
ของเราครบ1,000 ครั้งเราก็จะได้สองเหรียญ
โอ้เราสู้กับคนนี้อีกแล้ว
ไทยถูกไหม
อุ้ยเลโกตัวแตกมากอะ
มันก็ยากนะ
คือเขามีตัดเลือดทุกคนเลยกลัวตรงนี้
เพราะมันจะสหรัฐที่บูหลงก็เป็นพันครั้ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โฆษณาต้องเป็นพันครั้ง
เฮ้ย เฮ้ย
จากประเทศเขา
ชนะได้ค่ะ
รวมแล้วไง ก็น่าจะรวม ในตอนแรกที่อินเดียออกมา
เลยขอตัดเลือดเลยแล้วกันนะคะ
มันน่าจะรวมลงในนั้นแล้ว
นี่เลยขอ
แล้วที่เขาเข้าใจคือถ้าสหรัฐส่ง
ตัดเลือดเลยนะคะ
ไทยส่ง
ให้ใครดีอะ ให้กบ ให้กบ
ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น
มาแล้ว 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 ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากทุกคน โอ้โห แล้วสู้กับใครนะ
มันจะเจอ
น่ากลัวยิ่งนัก
นั่นแหละแล้วประเด็นคือมันไม่ได้ตังค์จากตอนนี้ ถูกต้องไหม เพราะว่า
มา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 
เราไม่รู้
มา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  มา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  ขอละ ขอละ
ใช่
ขอละ ขอชนะละ ขอชนะละ ขอเถอะ ขอเถอะนะ เอะ
ตามมันมีโฆษณา
แพ้ทุกคน เอายังไงดี เอายังไงดี อุ๊ย อุ๊ย ตัวเก่งมาแล้ว ตัวเก่ง แต่เราไม่สามารถลงนางได้ทุกคน เพราะว่า ตัวเต็ม ต้องรีบอัพเป็น9แล้วค่ะทุกคน ต้องรีบอัพเป็น9แล้วค่ะ เอายังไงดีอะ อ่ะ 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 ทุกคน สู้เขา สู้เขา ชืบ โอ้โห ทุกคนอย่าฆ่ามังกรเลยนะ อย่าฆ่ามังกรฉัน อย่าฆ่ามังกรฉัน โอ๊ย ทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะว่า 1-3 เลยอะเมื่อกี้ เอาแล้วเอาแล้วตัวเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ชึบ เอาละเอาละ ชึบ ต้องใส่อะไรให้ อ่ะเดี๋ยว เลจะใส่ให้ตัวนี้นะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็น skill การฆ่าของนางแล้วนะ ทุกคนเลยขอติดใน3เนี่ย จริงจังโอ้โห โอ้โหทุกคนน่ากลัวมาก โอ้โห ไม่นะ โอ้ my god เศร้า เศร้ามากเศร้ามาก โอ้โหตัวนี้มา เฮ้ยทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น ตัวเรา9แล้วนะ ตัวเรา9แล้วค่ะทุกคน เลจะเติมให้เต็มหมดเลยนะคะ เพราะว่าเลจะได้ใส่นางฟ้าไปนะ อิลูเมียนะคะเลจะเรียกว่านางฟ้า ไม่รู้ว่าจะเต็มได้หรือเปล่าทุกคน มา เราต้องรีบตอนนี้ อุ๊ย ตัดเลือดตัดเลือดตัดเลือด ตัดเลือดให้ใครดีอ่ะ ให้หลวงพ่อ ไม่รู้จะพอไหมไม่รู้จะพอไหมไม่รู้จะพอไหมอุ๊ยอุ๊ยไม่รู้จะพอไหมไม่ได้ทุกคน อุ๊ยใส่ให้2ตัวเลยเหรอเลยอุ๊ยลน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  ลนไปหมดแล้วค่ะทุกคน อุ๊ยทุกคนขอชนะเถอะคือทุกคนเห็นไหมอะ ทุกคนเห็นไหมว่าอีกแค่2เองคือเลไม่สามารถขายได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวมันจะไม่ได้9ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชนะได้ชนะได้ชนะได้เลยเชื่อแบบนั้น เฮ้ยทุกคนชนะได้ โอเคเลยขออนุญาตเปลี่ยนให้อีลูเมียเลยนะคะ แล้วก็ เอาดูดเลือด เดี๋ยวนะ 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 ให้ใครดีอ่ะ ให้ตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวกำลังลน เดี๋ยว เดี๋ยวกำลังลน กำลังลนทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนกำลังลน ตายยากให้ อุ๊ย ฉันยังไม่เสร็จเลย อุ๊ย อีลูเมีย อีลูเมียลูก ทำหน้าที่หน่อยสิลูก ปัง แอว ตัวแตกแล้วทุกคน <laughs> โอ้ย ฉันขอ1ใน3ไม่สามารถจริงๆทุกคน โอ้โห ทุกคนคะ ตัวเลแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เลได้ที่5 โอเค เดี๋ยวเลจะมาแก้ตัวอีก EP หนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการชมจนจบเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ